เรื่องราวของชายที่โดดเดี่ยวที่สุดในโลก สมาชิกคนสุดท้ายของชนเผ่าแอมะซอนที่มีจุดจบอันน่าเศร้า ป่าแอมะซอนถือเป็นสถานที่ที่มีความหลากหลายทางชีวภาพมากที่สุดในโลก และภายในป่าดิบชื้นที่ใหญ่ที่สุดในโลกแห่งนี้ ยังมีชนเผ่าอีกมากมายที่อาศัยอยู่ ซึ่งวันนี้เพชรมายาจะพาทุกท่านไปชมเรื่องราวของชนเผ่าหนึ่ง ที่มีจุดจบอันน่าเศร้า และหนึ่งในชนเผ่านั้นได้รับฉายาว่าเป็นชายที่โดดเดี่ยวที่สุดในโลก ย้อนกลับไปในทศวรรษที่ 70 มีชนเผ่าแอมะซอนเล็กๆ ที่เป็นชาวทานารูเผ่าหนึ่ง อาศัยอยู่กันอย่างโดดเดี่ยวในป่าแอมะซอนแห่งนี้ แต่ชีวิตของการเป็นชนเผ่าแอมะซอนนั้นไม่ง่ายครับ เพราะพวกเขามีปัญหากับบรรดาคนตัดไม้ ชาวนา และเจ้าของที่ดินที่พยายามขับไล่พวกเขาออกจากพื้นที่ไป เชื่อกันว่าชนเผ่านี้ส่วนใหญ่เสียชีวิตโดยฝีมือของเจ้าของฟาร์ม ที่ต้องการขยับขยายที่ดินของตัวเองในช่วงต้นทศวรรษที่ 70 แม้ว่าที่ดินของชนเผ่าเหล่านี้ถือเป็นสิทธิของชนเผ่าและถูกคุ้มครองโดยรัฐบาลบราซิลก็ตาม ต่อมาในปี 1995 สมาชิกที่เหลืออีก 6 คนในเผ่า ก็ถูกวางยาเบื่อหนูที่นำไปใส่ในน้ำตาลโดยเจ้าของฟาร์ม มีเพียงชายเพียงคนเดียวที่รอดชีวิตมาได้จากเหตุการณ์ในครั้งนั้น และนั่นทำให้เขาไม่เคยเชื่อใจใครอีกต่อไป ในปี 1996 หน่วยงานกิจการพื้นเมืองของบราซิลที่มีชื่อว่าฟูไน ทราบถึงความอยู่รอดของเขา และตัดสินใจที่จะปกป้องชายผู้นี้ โดยเขาถูกตั้งชื่อว่า Man of the Hole หรือว่ามนุษย์หลุม เนื่องจากเขามักจะขุดหลุมเอาไว้รอบๆอาณาเขตของตนเอง ไม่มีใครทราบจุดประสงค์ที่แท้จริงของเขานะครับว่าขุดหลุมไว้เพื่ออะไรกันแน่ หลุมเหล่านี้มีลักษณะแคบและลึกมากกว่า 1.8 เมตร แต่เดิมทีเชื่อว่าถูกขุดเอาไว้ดักสัตว์ แต่บางคนก็เชื่อว่ามันอาจมีนัยสำคัญทางจิตวิญญาณสำหรับชนเผ่าของเขาก็เป็นได้ มนุษย์หลุมใช้ชีวิตอยู่คนเดียวตามลำพังในป่าแอมะซอน เขาสร้างกระท่อมฟางเพื่อเป็นที่พัก ล่าสัตว์ป่า เก็บผลไม้และน้ำผึ้ง รวมถึงปลูกข้าวโพดและมันสำปะหลัง และการย้ายที่อยู่บ่อยครั้งเพื่อความปลอดภัยของตนเอง ฟูไนคอยเฝ้าดูมนุษย์หลุมอยู่ห่างๆ รวมถึงการสร้างพื้นที่รั้วกั้นเพื่อให้ทุกคนทราบว่าอาณาเขตดังกล่าวเป็นพื้นที่ต้องห้าม พวกเขากำหนดพื้นที่ป่าแห่งนี้ว่าเป็นเขตป่าสงวนทานารู ที่มีอาณาเขตกว่า 50,000 ไร่ เพื่อให้มนุษย์หลุมได้ใช้ชีวิตอย่างสงบโดยไม่มีใครรบกวน แต่นั่นก็สร้างความโกรธแค้นให้กับเจ้าของที่ดินโดยรอบอย่างมาก มีรายงานว่าในเดือนพฤศจิกายนปี 2009 รั้วที่ฟูไนได้ติดตั้งไว้ได้รับความเสียหาย มีร่องรอยกระสุนปืนที่พยายามจู่โจมใส่มนุษย์หลุม ซึ่งถือเป็นภัยคุกคามต่อตัวเขาเองและเจ้าหน้าที่ของฟูไนที่พยายามปกป้องเขาเช่นกัน ตลอดระยะเวลา 26 ปีที่ผ่านมา มนุษย์หลุมได้ใช้ชีวิตอยู่อย่างโดดเดี่ยวตามลำพัง ฟูไนพบกระท่อมมากกว่า 50 หลังของเขากระจัดกระจายไปตามพื้นที่ต่างๆ ถึงแม้จะมีความพยายามติดต่อโดยบุคคลภายนอกของฟูไน แต่ก็ยากที่จะสร้างความเชื่อใจให้กับเขาได้ เรื่องราวของมนุษย์หลุมจบลงอย่างน่าเศร้า หลังจากที่มีการค้นพบร่างไร้วิญญาณของเขาในเปลยวนนอกกระท่อมที่เขาสร้างขึ้น ไม่มีสัญญาณความรุนแรง ไม่มีร่องรอยการต่อสู้บริเวณรอบๆ มีเพียงขนนกแก้วมาคอประดับอยู่เท่านั้น ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าเขาทราบดีว่าตนเองกำลังจะตาย และเตรียมพร้อมที่จะลาโลกใบนี้อยู่แล้ว คาดว่ามนุษย์หลุมผู้โดดเดี่ยวอาจเสียชีวิตไปแล้วถึง 40-50 วันก่อนมีคนมาพบร่างของเขา และเขาน่าจะมีอายุราว 60 ปีในขณะที่เสียชีวิต